Mari-P Channel
เบื่อไหมฟังเพลงดูวิดีโอหรือจะฟังนิยายเสียงต้องมากด skip ข้ามโฆษณา วันนี้ Mari-P Channel มี YouTube Premium ไม่ว่าจะดูคลิปฟังเพลงโหลดเก็บเอาไว้ ไม่มีโฆษณามากวนใจ และที่สำคัญสามารถดูคลิปแบบภาพคมชัด แบบ High Resolution ที่ YouTube Premium เท่านั้น โดยทีมงาน Mari-P ปลอดภัย ไร้กังวล ดูแลตลอดการใช้งาน Add คิว อาร์ Code หรือว่าจะคลิกลิงก์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ แอ๊บแมนมาปิ๊งรักตอนที่ สามสิบสอง เมียน้อย ด้านเอวา
เบื่อขี้หน้านั่งดึงหน้าในบ้านได้ทั้งวัน ก็คุณพ่อบอกให้ผมตรวจบัญชีซึ่งกับผมนั้นไม่มีความสามารถทางนั้น ก็จ้างมือดีมาทำให้แล้วไงครับ ผมก็แค่นั่งจิบชาทำไมถึงยังเบื่อผมได้อีกล่ะนะ
นายน้อยไม่ได้นั่งจิบชาธรรมดาค่ะนายน้อยส่งกระแสจิตบังคับนักบัญชีค่ะโอ้ยคุณพ่อที่น่ารักของฉันดันอยากจะแกล้งนายน้อยให้ทำอะไรยากๆโดยการตรวจบัญชีกันตอนตีห้าเจอนายน้อยแก้เกมไปพานักบัญชีมาเต็มบ้านพ่อฉันก็พูดอะไรไม่ถูกเลยอะ
เออเสเสร็จแล้วค่ะนายน้อย เออพวกเรากลับได้แล้วใช่ไหมล่ะคะ
คุณป้าที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้านักบัญชีก็ถามขึ้นมาด้วยเสียงสั่นๆพร้อมกับส่งแฟ้มมากมายให้กับนายน้อย
ให้ฉันทำไม เอาไปให้พ่อตาฉันนู่น
อะอะค่ะกราบขอโทษค่ะ โอ้ยสงสารนะรีบเอางานไปให้พ่อฉันเลยฉันอาสาไปส่งแขกเพราะทนสงสารไม่ไหว
เบื่อขี้หน้าเอวาเราไปเที่ยวกันดีกว่า เอวาไม่มีงานต้องทำหรือไงครับ ทำไมถึงชวนลูกน้องของผมนั้นเสียนิสัยเอวาต้องทำงานครับ ผมมีความสุขที่เห็นเธอเติบโตขึ้นมาอย่างสวยงาม
คนที่พูดจิบชาพูดอย่างใจเย็นฉันโตอยู่แล้วต้องเติบโตอะไรอีก
ฉันก็ไม่เห็นว่าผู้ติดตามของแกจะดีกว่าลูกฉันตรงไหน
นั้นแค้นฝังหุ่นเสร็จพี่ทามไปอีกเฮ้ยพ่อค่ะ
คุณพ่ออาจจะยังไม่เข้าใจไอ้คำว่าดีกว่า มันแปลว่าดีกว่าสำหรับอะไร คำว่าดีกว่านั้นคือดีในหน้าที่อะไร สำหรับบอดี้การ์ดไทม์นั้นดีที่สุดแต่สำหรับคนที่ถูกรักอาจจะไม่ใช่เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับคนของผมนะ เพราะผมเป็นเจ้านายที่โคตรจะดีกว่าเหมือนกัน
คำตอบของนายน้อยทำให้พี่ทามนั้นถึงกับปาดน้ำตากันเลยทีเดียวแต่พ่อฉันนั้นมีน้ำโหค่ะเฮ้ยบ้านนี้มันยังไงกันนะ แล้วความสุขสันต์ของครอบครัวฉันก็ต้องหยุดลงเพราะรถของพี่นิวขับมาจอดเทียบที่หน้าบ้านคนที่เดินลงมาจากรถเดินมาพร้อมกับเออ เสื้อลายต้นมะพร้าวจะไปเดินทะเลที่ไหนอะหรือว่าฉันหันไปมองหน้าพ่อที่ยิ้มออกมา
ก็ว่าอยู่ทำไมให้ฉันทำบัญชีกองโต ก็จะให้ฉันทำงานไม่เสร็จแล้วตามเธอไปไม่ได้สินะ <laughs> เด็กๆนะ
นายน้อยหลีตามองฉัน ขอโทษนะคะที่พ่อเป็นแบบเนี้ย
เตรียมชุดว่ายน้ำดีรออะไร เอาสีชมพูตัวนั้นก็ได้
พ่อฉันจะดุอ่ะอ๋ออ๋อได้เลย แล้วก็เออฉันก็เหย่งปลายเท้าและจุ๊บที่แก้มของนายน้อยเบาๆ ขอบคุณนะคะที่ไม่ทำให้ฉันต้องเจอเรื่องปวดหัวนี้คนเดียว ฉันฉีกยิ้มให้นายน้อยที่ตอนนี้ ดึงหน้านิ่งๆแล้วหลบสายตา <laughs> เขินอีกแล้ว
สวัสดีครับคุณลุง ผมนึกว่าเราจะไปกันแค่เราอะ
พี่นิวมองหน้านายน้อยด้วยรอยยิ้ม แต่ถามว่านายน้อยสนใจไหมหึไม่เลย เพราะนายน้อยยังยืนยิ้มอยู่เลย เขินแหละดูออก
เอวาอย่าแหละ
เสียงปลามของพ่อทำให้ฉันได้ไปเกาะที่เอวของพ่อ หนูไม่ได้แรดค่ะแต่หนูรักเขา พ่อคะ ตอนนี้นายน้อยมีเรื่องค่ะ มีคนบอกว่าเธอท้องกับนายน้อย แต่หนูกำลังสืบอยู่ว่าเรื่องจริงไหม พ่อคะ หนูรักพ่อมากนะ หนูจะไม่ให้พ่อได้ยินเรื่องนี้จากคนอื่นหรอก พ่อคะ หนูยินดีจะเลิกให้พ่อ ถ้านายน้อยทำผู้หญิงคนนั้นท้องจริง หนูอยากบอกแค่นี้เลย นี่คงเป็นครั้งแรกที่หนูไม่กลัวที่จะบอกความจริง หนูไม่ได้ดื้อขึ้น หรือหนูรักผู้ชายมากกว่า แต่หนูแค่อยากมีความกล้ามากขึ้นนะ ฉันพูดสิ่งที่อยากพูดจบก็เดินขึ้นบ้านทันที ก็แน่นอนสิ ฉันต้องไปเตรียมชุดว่ายน้ำอะ
แล้วนี่หนูจะไปไหน
ไปเก็บกระเป๋าไปเที่ยวยังไงล่ะคะ หนูกับพ่อไม่ได้เที่ยวกันนานแล้วนะ
แล้วไอ้หน้ามึนนี่ล่ะ
พ่อฉันชี้ไปที่นายน้อยที่ยังยิ้มอยู่ ถ้าจะบ้าไปแล้วแฮะ ยิ้มอะไรอ่ะ มองพี่ทามแล้วก็ยิ้ม มองพี่นิวแล้วก็ยิ้ม หรือมีอะไรที่ฉันยังไม่รู้ ช่างเหอะตอนนี้เอาปัญหาตอนนี้ก่อน นี่น่ะเหรอ ผู้ติดตามหนูยังไงล่ะคะ ยังไงก็ต้องไปอ่ะ
ผู้ติดตามอย่างนั้นเหรอ คือยังไง
นายน้อยรีบหันความมามองฉันด้วยความตกใจก่อนจะยิ้มอีกแล้ว ยิ้มแบบมีเลสในแบบนี้คืออะไรอะทำไมฉันถึงรู้สึกขนลุกสู้ เอ้ย ทำไมมันถึงได้ชวนสยองแบบนี้นะ อยู่ดีๆก็รู้สึกกลัวรอยยิ้มนี้ มันทำให้ฉันไม่กล้าที่จะตอบเลย เออ ก็แบบว่า เออ บอดี้การ์ดยังไงล่ะ นะ
ทำให้ตลอดทริปจะดูแลแบบเจ้าหญิงเลย เป็นให้เธอทุกอย่างเลยดีมาก
รอยยิ้มที่มุมปากฉีกขึ้น เหมือนฉันเห็นเขาเป็นปีศาจด้วยล่ะ แวบหนึ่งนะ เฮ้ย นั่นหางเขาโผล่หรือเปล่า เออเออทำไมถึงได้กลัวมากกว่าดีใจกันได้นะ
เราจะไปกันกี่วันครับ ผมจะไปจัดกระเป๋าให้คุณหนู
นั่นสรรพนามก็เปลี่ยนด้วย ตอนนี้ฉันรับบทคุณหนูอย่างนั้นเหรอ เมื่อพ่อฉันบอกว่าสามวันสองคืนเท่านั้นละนายน้อยก็รีบขึ้นบันไดไปจัดกระเป๋าให้ฉันจริง ทิ้งให้พี่ทามยืนประกบฉันเอาไว้ ฉันต้องมองหน้าพ่อของฉันด้วยรอยยิ้มเจือนๆ
ผมไม่คิดเลยว่าคนที่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นท้องยังกล้าทำแบบนี้อยู่อีกอะ
พี่นิวพูดขึ้นมาแล้วมองหน้าพี่ทามที่ยืนอยู่ข้างฉัน
เรื่องนี้พ่อไม่สนุกนะเอวา นี่มันเรื่องอะไร แล้วหนูท้องหรือเปล่า ทำไมมันถึงต้องมาดูแลใกล้ชิดแบบนี้
พ่อฉันเริ่มมีสีหน้าไม่สนุกกับการแกล้งของนายน้อย ครั้งนี้อีกแล้ว คิ้วขมวดจะเป็นโบทำให้ฉันเริ่มหวั่นใจ แต่พอคิดถึงคำที่นายน้อยสอนว่าเราต้องเผชิญหน้ากับความจริง มันทำให้ฉันฮึดสู้ขึ้นมา หนูไม่ได้ท้องค่ะ พ่อยังไม่อยากมีหลานหนูจะมีได้ยังไง ตอนนี้หนูกำลังสืบเรื่องนายน้อยกับผู้หญิงคนนั้นอยู่ค่ะ ฉันหันไปมองหน้าพี่ทามให้ช่วยฉันพูดหน่อย แต่พี่ทามกลับไม่ช่วยฉันเลย ทำไมไม่ช่วย นั่นเจ้านายเขานะ
เอวา ผู้ชายหาเมื่อไหร่ก็ได้นะลูก พอผ่านคนนี้ไปคนใหม่ก็จะเข้ามา อายุของหนูแค่นี้ไม่ได้เจอผู้ชายแค่คนเดียว ถ้าเขามีข่าวทำผู้หญิงท้องแสดงว่า
พ่อคะ มันไม่ยุติธรรมเลย ถ้าจะตัดสินคนจากสิ่งที่ใครเขาพูดกัน แล้วถ้าสิ่งที่ผู้หญิงคนนั้นพูดมันเป็นความจริง เราค่อยมาตัดสินกัน เมื่อวานที่หนูรู้ หนูสติแตกมากเลย หนูคิดไปแล้วว่ามันจริง จนพี่นิวเขาพูดให้หนูเข้าใจ ว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันอาจจะมีคนโกหก ฉันหันไปยิ้มให้กับพี่นิวที่พอฉันพูดถึง ก็มีอาการขมวดคิ้วเข้าหากันอย่างเห็นได้ชัด
พ่อนิวน่ะเหรอ
พอหันไปมองหน้าพี่นิวอีกคนทำให้พี่นิวต้องยิ้มเจือนๆออกมา ใช่ค่ะพี่นิวนี่แหละ พ่อไม่ต้องห่วงนะ หนูไม่ได้หลงเขาจนหน้ามืด แต่หนูได้ชั่งเหตุและผลแล้ว ขอพิสูจน์ก่อน พ่อเชื่อใจหนูไหม นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันคุยกับพ่อตรงๆ แล้วดูเหมือนพ่อฉันจะไม่ได้วางใจ แต่ก็เงียบอย่างเห็นได้ชัดจนน่ากลัว
อย่างที่ไอ้ขี้เตะนั้นมันว่าหนูโตขึ้นจริงๆ พ่อไว้ใจหนูแต่ไม่ไว้ใจมัน พ่อจะสืบด้วย ถ้ามันเป็นเรื่องจริง มันไม่ได้เห็นหน้าหนูอีกแน่ๆ ซ้ำซ้อนขนาดไหนผู้หญิงคนอื่นถึงจับได้ ใช่ไหมพ่อนิว เออครับ ผมก็เห็นด้วยครับคุณลุง
พี่นิวรีบเห็นด้วยกับพ่อฉัน แต่สีหน้าเนี่ยสามศอกเหลือสามนิ้วเลย ด้านเพทาย
ปลายทางของการท่องเที่ยวครั้งนี้คือเกาะล้าน ที่เราจะต้องต่อเรือไปที่พัทยา ผมมากางร่มและลากกระเป๋า ท่ามกลางรอยยิ้มของเมียและไอ้ไทม์ สนุกกันจังเลยนะ อย่าให้ถึงเวลาของผมบ้างละ จะเอาให้ยู่เลย ผมส่งยิ้มให้กับคนตัวเล็กที่ตอนนี้สดใสมาก
หิวน้ำค่ะ
เสียงเล็กๆที่บอกผมทำให้ผมต้องหันไปมองไอ้ไทม์เพื่อให้มันไปซื้อ ได้ยินไหมเนี่ย คุณหนูเอวาหิวน้ำอ่ะ ไอ้ไทม์พูดย้ำใส่ผมย้ำทำไม ทำไมไม่ไปซื้อ เออหรือจะให้ผมไปซื้ออย่างนั้นเหรอ ผมเดินไปซื้อน้ำตามที่คุณหนูนั้นต้องการ วันนี้ผมเป็นผู้ติดตามของเธอนี่ ผมขัดคำสั่งอะไรได้ คนที่เห็นผมยอมทำตามรีบวิ่งเข้ามาหาผมด้วยรอยยิ้ม ทุกอย่างมันกำลังจะสวยงามถ้ายายนี่ไม่สะดุดขาตัวเองจนผมต้องวิ่งเข้าไปประคองเอาไว้
ขอบคุณค่ะ
ถ้าล้มอีกทีจะอุ้มแล้วนะคุณหนู อย่าวิ่งเพราะตัวเองซุ่มซ่าม
นายน้อย จะเป็นแบบนี้กี่วันคะ
แค่ทริปนี้ หมดทริปนี้จะเอาคืนให้อย่างสาสมเลย ผมฉีกยิ้มให้กับเอวาจนเธอต้องรีบยืนทันทีเลยล่ะ กลัวอะไรขนาดนั้น ผมแค่ฉีกยิ้มสวยๆให้แค่นั้นเองนะ ผมเดินกลับไปเอาน้ำกับแม่ค้ามาให้คนที่หิวน้ำ โดยมีไอ้ไทม์ยืนปรบมือให้ ไอ้นี่พาเสียอารมณ์จังเลย ถีบมันสักทีได้ไหมนะ ให้มาซื้อน้ำดันไม่ซื้อ ที่อย่างนี้เสือกมาปรบมือ เอวารถของรีสอร์ทมาแล้ว เสียงที่ตะโกนบอกเราถึงรถของรีสอร์ทที่มารับ แต่ เออแต่แต่กระบะข้างแบบนี้เหรอ ใช่ รถที่มารับเราเป็นมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง ไม่มีรถที่ดีกว่านี้แล้วหรือไง ทำไมไม่ไปเกาะใหญ่ๆที่เอารถผ่านมาได้นะ แล้วนี่จะอัดกันไปยังไง ชายฉกรรจ์ทั้งสี่คนกับรถกระจิตลิด ผมกับไอ้ทามองหน้ากันทันที มึงไปเช่ารถ กูไม่ไปไอ้รถกระบะกระจุมกระจิ๋มนี่แน่ เป็นบัตเลอร์ก็ต้องอยู่ติดกับคุณหนูสิครับ รอยยิ้มสะใจเผยขึ้นบนใบหน้าของมัน แววตาที่บอกว่าสมน้ำหน้าผมนี่มันคืออะไร ไอ้ทาม กูไม่ไปกับไอ้รถคันนี้แน่ คันนิดเดียวอัดกันไปได้ยังไง อัดมันไปไม่ได้หรอก ผมนั้นต้องหันไปมองไอ้ทามด้วยสายตาอ้อนวอน มึงจะให้ เออ มึงไม่เช่ากูเช่าเอง
นายน้อยมาค่ะ เราจะไปกันแล้วอะ
เสียงของเอวาที่ตะโกนเรียกผมทำให้ผมต้องเดินไปหาเธอโดยมีไอ้ไทม์ยืนยิ้มอยู่ ฉันไปไม่ได้หรอก ผมรีบปฏิเสธทันทีจะให้ผมไปได้ยังไง ที่นิดเดียว แต่เมื่อสายตาของทุกคนเริ่มมองมาที่ผมที่ไม่ยอมขึ้นรถมาสักทีมันทำให้ผมต้องยืนเกาะพ่วงข้างเอาไว้ อายชิบเลย พอหันไปหาไอ้ไทม์ให้มันช่วยมันเสือกยืนถือโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอเอาไว้อีก เมื่อรถออก คนบนถนนก็เริ่มคุยถึงความสวยงามของทะเล แต่ตอนนี้ผมกำลังทรมานกับไอ้รถบ้านี่ ใจเย็นไว้พาย ใจเย็นไว้ไอ้พาย ใจเย็นไว้ นับหนึ่ง สอง สาม สี่
นายน้อยดูสิคะทะเลสวยมากเลย
จ้า สวย เมื่อไหร่จะถึงที่พักวะเนี่ย ในตอนที่ผมกำลังหัวร้อนเต็มที่ไอ้ทามมันก็เสือกขับมอเตอร์ไซค์ตามรถพ่วงที่ผมเกาะอยู่มา มันกำลังจะงัดกับผมแน่ๆ ฝากไว้ก่อนเถอะมึง
คืนนั้นเอง
ในขณะที่เรากำลังนั่งเล่นกันข้างสระน้ำ สายโทรศัพท์เครื่องทำงานของผมก็ดังไม่หยุด สายเข้าที่ดังมาอย่างต่อเนื่องจากหญิงสาวคนเดิมๆ
นายน้อย
โมนายังโทรมาไม่หยุดเลยครับ ไอ้ทามพูดขึ้นมาถึงโทรศัพท์ที่ดังไม่เลิก
รับดีไหมคะนายน้อย
ทำไมคุณเอวาถึงเรียกว่านายน้อยอะครับ ตอนนี้นายน้อยเป็นผู้ติดตามนะครับ ไอ้ทอมมันเริ่มจะเอาใหญ่แล้ว ผมยอมเมียไม่ได้แปลว่าจะยอมมันนะ
แล้วให้เรียกว่าอะไรอะคะ ก็เรียกนายน้อยมาตลอดอะ
ก็เรียกพาย พี่พาย หรือไอ้พาย เฮ้ยเฮ้ยมึงจะมากไปแล้วไอ้ทอม มึงโดนกูแน่ๆ ผมมองไอ้ทอมอย่างคาดโทษ จนมันต้องรีบขยับหลบไปหลังเมียผมเฉยเลย แล้วก็ผลักเอวาใส่ผมเพื่อเอาตัวรอด
พี่พาย แบบนี้ได้หรือเปล่าอะเฮ้ยเขินจัง
เสียงออยเรียกผมพร้อมกับเอา iPad ขึ้นมาบังหน้าไว้ เรียกพี่พายงั้นเหรอ มันก็ไม่ได้แย่หรอก มันก็น่ารักดี เธออายุน้อยกว่าผมตั้งสี่ปี เรียกพี่ก็ถูกแล้ว มันก็ ก็ยายเนี่ยจะมาเขินอะไรเล่า พาคนอื่นเขาเขินตามไปด้วย ผมดึงหน้าทำเป็นไม่รู้สึกอะไร แม้ในใจก็เขินอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะนะ เรียกพี่พายมันก็ได้ ยังไงฉันก็เป็นพี่เธออยู่แล้ว ทำไมผมจะหวานกับเธอสักนิดไม่ได้เลยนะ
จริงด้วย ฉันเขินนะคะ มันเหมือนเราเป็นแฟนกันเลยอะ
เหรอ ที่ผ่านมาไม่รู้สึกเลยเหรอ แต่ผมรู้สึกตลอดนะว่าเราเป็นแฟนกันน่ะ ทำไมเธอถึงเพิ่งรู้สึกล่ะ แล้วที่เธอรู้สึกเป็นเพราะว่าเรียกชื่อผมงั้นเหรอ
ใช่ค่ะที่ผ่านมาฉันคิดว่าตัวเองเป็นลูกจ้างนะคะ
คนที่เขินยังยืนบิดไปบิดมาอยู่หน้าผมมันทำให้ผมนั้นประหม่าไปด้วยเลย ผมไม่เคยรู้เลยว่าผมทำให้เธอรู้สึกเหมือนเป็นลูกจ้าง หรือผมแสดงออกไม่พอนะ ผมต้องจับเธอเป็นเมียไหมนะ เธอถึงจะได้เข้าใจ อันนี้ผมไม่ได้หื่นนะ ผมว่าผมชัดเจนแล้ว ฉันก็ไม่ได้คิดแบบนั้น ฉันอาจจะแสดงออกไม่ดีเอง อยากหวานกับเธอมากกว่านี้ แต่มันทำไม่เป็นน่ะ
ช่วงนี้พี่พายแสดงออกมากกว่าเดิมเยอะมากๆ ฉันดีใจนะคะ ฉันมีพี่ปกป้องดูแล ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเจ้าหญิงเลยแหละค่ะ
คนตัวเล็กยิ้มจนตาปิด มันทำให้ผมนั้นใจเต้นรัวไม่หยุด วันนี้ผมทำดีงั้นเหรอ เธอชอบถูกผมดูแลอย่างนั้นเหรอ ทำไมผมถึงได้รู้สึกดีใจได้นะ เอา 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 จังงังไปเลย ทำอะไรไม่ถูกเลยเว้ย โดนหญิงชมแค่เนี้ยเสียอาการเลยปกติ โดนแต่เขาด่า ผมขยับเมียเอาไว้ไกลมือไกลเท้าก่อนจะไปลากไอ้ทามมาที่ขอบสระ ผมส่งสายตาถามมันว่าจะลงไปเองหรือจะให้กูถีบ กูกำลังมีอารมณ์มุ้งมิ้งเสือกมากวนน้ำให้ขุ่นอยู่ได้ ไอ้นี่นี่ เออไม่เป็นไรครับ ไอ้ทามลงเองได้ครับ แล้วไอ้ทามก็กระโดดลงน้ำโดยที่ผมไม่ต้องถีบเลย วอนดีนักไอ้นี่ เสียงตบทำให้ผมหันไปมองคนตัวเล็ก เออเอวา ผมรีบไปดึงเอวาให้ออกมาและดันโมนาให้ออกไปไกลๆ เธอมาที่นี่ได้ยังไง
อีนี่ เห็นใสๆ ก็รู้ว่าเขามีลูกมีเมียแล้ว ยังเสือกเข้ามาใกล้เขาอยู่ได้
เสียงตะคอกของโมนาทำให้คนทั้งรีสอร์ทมามุงดู แย่แล้ว เธอต้องการสร้างคนดู ตอนนี้คนที่มาดูต่างถือโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเอาไว้ ผมรีบถอดเสื้อนอกมาคลุมให้เอวาไว้ เอวา พ่อของเอวารีบเข้ามาดูลูกสาวและมองหน้าผมด้วยแววตาที่แดงกล่ำเหมือนกับจะฉีกผมออกเป็นชิ้นๆ นี่สินะตัวละครสำคัญที่อยากให้เจอ เลือกมาที่เกาะในวันที่คนน้อย ยังอยาก save ตัวเองด้วยสินะ ก็ยังคิดอยู่ว่าทำไมถึงเลือกมาที่เกาะเล็กๆแบบนี้
อีเมียน้อยจะไปไหน
โมนาเดินมาจะกระชากเอวา แต่ผมกลับผลักเธอออก ถ้าฉันเอาคืน หนักนะ
จะทำอะไรจะตีฉันเหรอ นักเขียนเพชรน้ำหนึ่งที่โด่งดัง จะตีเมียตัวเองที่กำลังท้องเหรอ เพราะอีเมียน้อยนี่ใช่ไหม
ประโยคที่โคตรจะเข้าทางโมนาที่ตอนนี้ผมเป็นคนผิดเต็มประดา และที่สำคัญตัวตนของผมจะไม่เป็นความลับอีกต่อไปอีกแล้ว
นายน้อยจะเอายังไงดีครับ คนเริ่มซุบซิบกันใหญ่แล้ว
ฉันพูดอะไรตอนนี้ก็เข้าทางโมนาทันที ถ้าไม่พูดก็เข้าทาง โวยวายก็เข้าทาง เดินหนีก็เข้าทาง โมนาต้องการพื้นที่สื่อ เพราะฉะนั้นแกต้องทำ ผมดันไอ้ไทม์ที่ทำหน้าเหลอหลาเข้าไปหาโมนา
กลับไปก่อนนะครับ คุณโมนานายน้อยไม่อยากคุยกับคุณตอนนี้หรอกนะ
ประโยคของไอ้ไทม์ทำให้ผมนั้น เดินเข้าไปหาโมนาด้วยท่าทีจะร้องไห้
ผัวเมียจะคุยกันแกไม่ต้องมายุ่งพายนี่มันคืออะไร ไม่รับโทรศัพท์ฉันต้องมาอยู่กับอีเมียน้อยเนี่ยนะ
ผมไม่รอให้โมนาพูดจบเดินเข้าไปกอดโมนาไว้ทันที รู้ไหม แผ่นดินไหวมันเป็นยังไง
อีกด้าน เอ็ม เอ็ม ทางนั้นแย่แล้วอะโมนาท้องอะเพชรรีบส่งโทรศัพท์ให้เอ็มดูทำให้คนที่มือเลอะต้องรีบเช็ดมือแล้วมาดูคลิปที่แชร์กันว่อนเน็ต
เอ้ยแย่แล้วสิ ใช่ แย่ แต่คนที่แย่คือโมนานะสิ ตอนนี้ทางนั้นคงเล่นกันหนักน่าดู
ปัตตภีผู้เป็นพ่อเดินมาชะเง้อมองคลิปด้วย พ่อว่าไอ้พายจะทำยังไงอะตอนนี้ไอ้พายโดนเปิดเผยตัวแล้วนะ
ทำไมหรือครับคุณดิน คุณควรจะห่วงน้องสาวผมมากกว่าที่โดนด่าว่าเป็นเมียน้อยนะ น้องแกน่ะไอ้พายมันหาทางช่วยอยู่แล้ว แต่แกรู้อะไรไหม ในนิยายของไอ้พายมันคือเรื่องที่เกิดขึ้นจริงเท่ากับว่าเรื่องที่บ้านเรานั้นทรมานคนอยู่นอกเหนือกฎหมายมันจะแดงออกมาไงเล่า ที่ไม่ดีไอ้พายมันอาจจะหิ้วโมนากลับมาก็ได้ แต่คงไม่ได้กลับมาด้วยความรักหรอก
แต่คนที่พูดดูมีสีหน้าภูมิใจมากกว่าที่จะกลัวทำให้เพชรต้องกุมขมับ คืองี้นะ บ้านของฉันน่ะทำงานที่ดำมืดที่ไม่สามารถเปิดเผยตัวได้บางครั้งก็มีหลายเรื่องที่เราเล่าไม่ได้ ตอนนี้ครอบครัวเราอาจจะโดนเปิดเผย นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมไอ้พายมันต้องปิดบังตัวตน เพราะทุกเรื่องที่มันเขียนมาจากเรื่องจริงไง
ที่ตัวมันเข้าใจ ส่วนเรื่องของน้องสาวคุณน้องชายฉันนะไม่ทำให้เสียหายหรอกน่าไว้ใจได้ เพชรตบไหล่เอ็มเพื่อปลอบใจ ผมก็ยังห่วงอยู่ดีผมหวังว่าคุณจะเข้าใจนะ สีหน้าเป็นห่วงของเอ็มทำให้มือเล็กๆอังเข้าที่ใบหน้าของชายหนุ่มเพื่อเป็นกำลังใจ ฉันเข้าใจ เดี๋ยวถ้ามันเกินที่น้องเราจะจัดการไหวเราจะไปช่วยน้องกัน ขอบคุณนะที่เข้าใจอ่ะ น้องนายก็เหมือนน้องฉันแหละ แล้วน้องฉันก็เหมือนน้องนาย ต่อไป เออกูจะอ้วกไปทำงาน ไอ้นี่เผลอเป็นมาจีบลูกกูอยู่ได้ ชิชะไอ้นี่เริ่มชักจะวอนซะแล้ว ไปได้แล้วเพชร เราไปอาบน้ำนอนกันได้แล้วลูก
ปฐพีที่ทนดูภาพตรงหน้าไม่ไหวไล่เอ็มไปทำงานต่อ แม้จะไม่ได้อคติกับชายหนุ่มอย่างที่ผ่านมา แต่ก็ทนไม่ไหวที่ให้คนอื่นมาจีบลูกสาวตัวเอง
เฮ้ย
พ่อ นี่พ่อรู้มะเมนหนูไม่มานะ ประโยคที่จู่ๆก็ตะโกนขึ้นมาทำให้คนเป็นพ่อและคนรักถึงกับหยุดชะงัก โดยไม่ได้นัดหมาย
ว่ายังไงนะ
โปรดติดตามตอนต่อไป ทุกคนค่ะอย่าเพิ่งรำคาญพี่พายของแอดเลยนะคะ ยังไงก็ต้องเปิดตัวละครให้ครบอะค่ะ พี่ชนยังไม่ได้ออกเลย น้องน้ำก็ยังไม่มา ยังไงคุณผู้ฟังอดทนอีกนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งโกรธกันเลยนะ อย่าเพิ่งรำคาญกันก่อนเลยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ นิยายเสียงเนื้อหาแน่นไม่มีตัดออก by Mari-P Channel สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ได้ที่เมบุ๊กมาร์เก็ตหรือจะฟังกันแบบฟรีๆ ได้ที่ Mari-P Channel ไปฟังกันเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยล่ะ